สวัสดีครับผมพบกับช่องพลายบุญส่งน้องธันวาคือเก่าครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ได้มาหาควนเทนครับผม นี่ครับควนเทนเพิ่นก็อยู่นี่เนาะครับผมกำลังมาครั้งแรกเนาะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับควนเทนครับ
ครับ
เป็นจังไดแน่เนาะครับอยู่ผู้เดียวครับเหงาเหงาบ่ครับ
ข่อยนะ ข่อยว่าเป็นไดดอกข่อยต้องถามเจ้าว่าเจ้าเป็นจังไดนี่
อ๋อ ครับก็ดีขึ้นแล้วครับผม
หายดีแล้วไปเดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบ่
หาย ก็ได้อยู่ประมาณเก้าสิบเก้าจุดเก้าและเก้าเก้าครับและอีกอยู่น้อยเดียว
แม่นบ่
ครับหมอเพิ่นว่ามื้ออื่นล้างแผลแล้วเพิ่นก็สิเซาปิดแผลครับ
มื้ออื่นล้างแผล
ครับ
แล้วก็เซาปิด
ครับ
อันที่จริงบ่ต้องปิดดอกมื้อนี้ ถอดเอาออกเลย
มื้อนี้ก็ได้ตัดอันนั้นออกแล้วนะ
หึตัดไหม
เออตัดไหมออก
แต่ว่าตัดบ่หมดติบ่หนึ่ง
ผมตัดมาแต่บ้านแล้วครับบัดนี้หมอเพิ่นหาบ่พ้อเพิ่นหาเพิ่นหาให้ได้สามเข็ม <laughs> สามไหมเพราะมันมีอยู่สี่อัน
เออเย็บเย็บสี่เข็ม
เย็บสี่เข็ม
แต่หาพอแค่สาม
หาหาพ้อแค่สามเข็มบัดนี้ ก็เลยมาฮอดก็มาบอกคอนเทนต์ฟังว่าคอนเทนต์ก็ให้คอนเทนต์เปิดเบิ่งก็ เห็นเนาะที่เนาะ
โอ้ยเออ
เห็นอีกไหมหนึ่ง
อันสีฟ้าเนาะ
เห็นอีกไหมหนึ่งก็เลยไปตัดอยู่นี่บ้านตะกลางนี่เนาะเพิ่นก็กำลังมาเนาะครับก็เลยมา
อืม
อันนี้เนาะครับ โอ้ เป็นจั่งใดครับบุญส่งครับ
คุณส่งนะ
ครับ
โอ้ยบ่เป็นหยังแล้ว
อ๋อ
ล่ามไว้เนาะสิไปไสมันสิเฮ็ดหยัง
ครับ
ล่ามไว้โยนหญ้าให้น้ำนำนั่นตัว
จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับคอนเทนต์ครับ
โอ้สบายสบาย
กับ ลูกพี่ครับผม
ทีนี้ก็
ก็ที่ได้ดูแลบุญส่งให้เนาะครับเนาะหลังจากนี้เราก็มาเฮ็ดงานนำกันใหม่เนาะครับเนาะ
นี่ก็สิได้เรียกเสียงหัวเราะให้พี่น้องเอฟซี
ครับผมอันนี้ก็สิอันนี้พี่น้อง
แล้วทีนี้
เอฟ ซี อะครับพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็
หัวเข่า
ต้องขอบ ขอบ
มันมันยังตึงอยู่หัวเข่ามันบ่
หัวเข่ายังตึงครับเพราะว่าอันนี้มันก็ยะจั่งซี้นะสินะคันเราไปเฮ็ดตึงมันก็ยะอยู่
ข่อยว่าแล้วจะว่ามันบ่เป็นหยังมันเจ็บอยู่
บ่ตอนมื้อแรกบ่เจ็บเลยเดะ
อันนั้นมือแรกแต่มันสดเนาะ
ตอนมื้อแรกอะบ่เจ็บบ่หยังเลยทิดข้อยก็จนว่าไปปลูกหญ้านำเจ้าได้เอาไปถ่ายคลิปอยู่อั่นของคนอวดเนาะก็ย่างดีๆเดะ บัดตื่นเช้ามาจั่งใด
มือแรกมันบ่เจ็บดอก
เออ หม้องกกขานี่ก็ช้ำเนาะไข้หม้องนี้ก็เจ็บบาดนี้เอ้า
อืม
โอ้สักก็คิดไปคิดมาโอ้สักไคกูเอกซเรย์เนาะคิดในใจเจ้าของ <chuckles>
ยานไปทางไหนดิ
ย้านเป็นข้างในนะครับผม นี่ครับผม จั่งใดก็ขอบคุณคอนเทนต์หลายๆเด้อครับผม
เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ที่ดูแลสร้างให้เนาะครับเนาะ
เอาอยู่นำกันอยู่แล้ว
ครับผม
เจ้าถ่ายยังข่อย
ครับก็ถ่าย
ถ่ายเจ้า
ก็
ถ่าย
ว่าแม่นเจ้าบ่สบาย
โอ้
<laughs> ว่าแม่นเจ้าดีหายดีไปซั้นเดะ
ถามข่อยว่าเป็นจังไดเด้
ครับ
ข่อยต้องถามเจ้าเอ้มา เบิ่งอาการ ให้เบิ่งสภาพครับพี่น้องนี่
ครับ
หายนั่งได้บ่ล่ะ
นั่งได้อยู่
เพก็หายเร็วอยู่เนาะ
แผลก็หายเร็วอยู่ครับยาหมอเพิ่นก็ดีอยู่ นี่ครับ นี่ครับ
เออเหลือแต่หัวเข่า
ของเขาเนี่ยน่ะก็ตึงแน่สินะ
อืมโอ้ยหน้านี่ว่าแต่สิเสียโฉมเนาะ
แค่นี้ก็ หน้านี่บ่ปานใดดอกแต่ว่าอย่าเขียวเขาให้แต่เขียวอย่าหลุดนะ <laughs> เพราะว่าลูกนี่ก็ค้ำขึ้นเขียวให้พอม่วนนะ
เอ้ยเจ็บบ่ได้นะบ่ทีนี้
เจ็บแต่ขานี่ครับ ขานี่บวม
อ๋อ
นี่ครับเบิ่งซ้ำๆ
ขาอ่อน เจ็บแน่หยังแน่เนาะเนื้อคนเนาะ
บ่เพราะว่ารถมันทับจังซี่นะรถมันลงมาทับของขานี่
แสดงว่าบ่ได้ออกจากรถเลยตัวนี้
บ่บ่ได้ออกจากรถเลยบ่ได้กิ้งบ่ได้หยังเลย
อยู่ท่าท่าขับรถเลยนะ
เออ
อ๋อแล้วรถก็ทับไว้จั่งซั้นแม่นบ่
รถก็ทับขาไว้เออลุกขึ้นมาก็ โจมรถขึ้นก็ เครียดให้รถเออก็เลยยันรถทีนึงซะ
ไปต่อ นั่น
เออเป็นย้อน
มันบ่ได้เป็นญ้อนรถเดะโทษรถอีกแล้ว เป็นญ้อนเจ้าหั้นล่ะ
บ่เว้าหยอกกันนะ
<chuckles> เออ คาดเขาย้านเขาเฮ็ดทางบ่เรียบไงปรับพื้นที่ให้เขาอีก
ครับ นี่ครับ นี่ก็ตัดไหมมาก็หมอเพิ่นนัดวันที่สองเนาะก็ไปตัดไหมมานี่ครับ
อืม
ตัดมาแล้ว เพิ่นว่าก็ดีขึ้นแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าอย่าให้ถึกน้ำครับ
ครับ ห้าวครับห้าวมีเรื่องกับเด็ก บ้านลาดครับ
ครับ
จือ สามเข็มสี่เข็มครับ
เข็มครับ
ดีแล้วอะตัวอีกเข็มหนึ่งบ่ฝังอยู่ข้างใน หาเห็นอยู่
ที่แรกว่าสิบ่ตัดออกเลยเดะสิ
ข้อยว่าให้ข้อยตัดให้
โอ้ยเจ้าสิแกล้งข้อยแต่เจ้าเห็นหมอข้อยเจ้าก็ยังไปหัวเราะข้อยอยู่นั่น
<chuckles> เอ้าข้อยก็ไปบอกหมอตั่วเนาะว่าเฮ็ดแรงแรงเลย
เห็นความเจ็บปวดข้อยเป็นเรื่องตลกเลยเจ้า
อือบ่แม่นจั่งซั้น เราก็ให้มีเสียงหัวเราะด้วยเนาะคลายเครียดอิหยัง
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องไปเบิ่งครับ
เผลอบ่ได้เลย เผลอบ่ได้เลย รู้ รู้กว่าหยังอีก เพราะว่า บ่มีคนอยู่นี่เล่นเลย ช้างนี่ฉลาดคักเลยอะทรงนี่ เบิ่งหมุนอุ้ยปุ้ย เมื่อวาน
เฮ้ย
เมื่อวานก่อนก็
มาถึง
ข้อยปรับไปเทื่อหนึ่งแล้วเดะนี่
เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาไปเอ่อ
เซาไหลแล้ว
อันนั้นเนาะที่เนาะ
ไปไส
มื้อหลังก็สิไปเอาออกไปข้างนอกเนาะมันเนาะ
อืม
ไปปลูกไว้กินอันนั้นอยู่สวนเจ้าเนาะพี่
อืม ถูบ่นั่น มาฮอดก็ให้ถูเลยนะ จื่อมะได้บ่ ให้ลงของให้แหน่ ตอนนี้ก็รักษาตัวอาการเริ่มหายดีแล้วครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราต้องให้แผลสนิทก่อนนะครับแผลที่คิ้ว ตอนนี้ยังประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
แผลน้ำกาย เจ็บกว่าแผลในใจ
<laughs> มีแผลในใจอยู่ปะ
แผลใจเจ็บกว่าครับ
มาถึงก็เอา พลายบุญส่งลูกรักของเรา ถูตัวนะครับ ขัดสีสวีวัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ควานเต้ยนะครับ ท่านนะครับ
ครับที่ไหนก็ ขอบคุณครับครับพี่น้องครับที่ให้กำลังใจเนาะครับเนาะว่าแต่สิเป็นคอมเมนต์อิหยังผมก็
ครับ
อ่านผมก็ รู้อยู่ครับผมแต่บางคอมเมนต์บ่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับตอนนี้ผมก็หายดีแล้วครับผม ขอบคุณ ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่เราให้แผลหายดี เฮ็ดแล้วหรือบ่ทางมันนั่น
เร็วเลยวะวันนี้ ใจหายวะทิ
<laughs>
เพราะว่ามีคู่กรณีข่อยนำขวัญมึงอยู่เบิดเบิดปีเบิดชาติเลย
อันนี้คู่กรณีเป็นลาดยางเฮ็ดหยังบ่ได้ เออ หาสุดทิพย์
บ่แม่นว่าฟาดเคราะห์เด้พี่น้องฟาดถนนครับ ฟาดแรงครับนะครับ
ฟาดเคราะห์กับฟาดถนนก็คือคือกันนั่นล่ะทิศ เจ็บโตคือกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวเราก็สิไปหาควันออดก่อนเนาะได้ยินว่าควันออดอันอันนั้นบ่
สร้างเขาอยู่โรงพยาบาล
อืม
<coughs>
นั่นเพิ่นน้องแก้มบุ๋มมันโทรไปเนาะนะ ควานเต้ยไหนว่าจะมา หาควานเต้ยหรอก <laughs> เออเพิ่นเนาะเพิ่น บ่ได้ตัวครับเพราะว่าผ่าตัดไหมนะครับตัดไหมแล้วจังสิมาจังซี่นะครับมันสิยาก
มาต้องมาดอกทำ มาก็คือเก่าตัวเนาะ
มาก็ย้านเฮ็ดงานช่วยเพิ่นบ่ได้นะครับ
มาให้รักษาแผลหายดีกว่า
ครับผม
ให้ดีเทื่อเดียวมาเทื่อเดียวโลด
ร่างกายเรา
พักผ่อนแหน่คนเรา
แข็งแรงอยู่
มันบ่อยากให้เป็นดอกแต่มันเป็นก็ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ต้องพักผ่อนตั่ว งานอยู่ทางนี้มันบ่ได้เหนือบากว่าแรงหยังเฮาก็ ช่วยกันไปครับเฮ็ดได้ บ่มีปัญหา มาฮอดเฮ็ดงานเลยนะนั่น ฮะ เฮ็ดหยัง จุดเชยบ่ายยังแดดร้อนๆอยู่
ไม่ได้ครับ
<laughs> โอ้
คอยลูกเพิ่นนะครับแล้วนี่ผมเป็นคนรับผิดชอบครับ
โอ้ยสิได้พักอีกแล้ว จำได้บ่สร้างอ่ะ สร้างจำเจ้าได้บ่สิ
สร้างอยู่นี่จำได้เบิดสิย่านแต่โปโลเด้อ ผู้นี่มักเป็นแต่โปโล มักแกล้งนะ
เบิ่งหน้าคือกันสร้างกับเบิ่งหน้าตาคือกัน
หน้าตาเป็นตาโอ้หมอนี่เป็นตาเจ็บตะปวด
อันนั้นนะหางสิฟาดมาถึกเพลงเลย
เป็นตาสงสารอยู่ว่าอยู่แล้ว
เออ
เราต้องเฮ็ดเนาะเนี่ย
เหลือตนแน่ครับ ครับอัปเดตอาการให้ดูนะครับตอนนี้ก็ อาเต้ยกลับมาแล้วนะครับ
ทำงานได้แล้วครับ
พร้อมกับ จะถ่ายคลิปฮาๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังได้หายคลายเครียดกันนะครับ ไปก็จะมีแต่เสียงหัวเราะมอบเสียงหัวเราะให้กับ ทุกๆท่านนะครับ หายดีแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะครับที่คอยถามไถ่ที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ
เออ อีกหัวคน
หายดีแน่นอนครับดูครับดูมาถึงก็ทำงานเลยนะครับ ห้ามไม่ฟังครับ
เยอะไหม
<coughs> ดู
ผม กลัวแต่พ่อใหญ่ครับจำไม่ได้
โดนไปสามเข็มสี่เข็ม ห้าวไม่ออกแล้วครับ <coughs>
ท่านเชิญปลูกหญ้าคนเดียวเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสบายครับ
อ๋อ
ผมปลูกวันละสองต้นครับ ผมไม่หักโหมครับ
เยี่ยมมากครับ
ผมตัดพันหญ้าวันละหอบผมปลูกวันละสองต้น
อ๋อแล้วที่เหลือเอาไว้ทะดังไฟเหรอ
ไม่ใช่ครับผมก็ปลูกไปเรื่อยๆครับวันละสองต้นสองต้น
อ๋อ ที่ว่าแต่ รอมันแห้งแล้วก็ไว้ทะดังไฟ
ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกครับผมก็คิดว่าจะผมจะหยุดก่อนนะครับโครงการของผมเพราะว่าผมปลูกไปเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะครับ
อ๋อ มันแห้งเนาะ
ใช่ครับ ฝนก็ไม่ตกครับ ปลูกไปเดี๋ยวจะ ปลูกเสียเปล่าๆนะครับ พันหญ้าก็สวยด้วย ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะมีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มนะครับ เรื่องร้ายๆผ่านไปต่อไปก็ให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับสำหรับคุณเต้ยแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับการติดตามแล้วก็รับชม
ก็เรา
คลิปของพวกเรานะครับ
เข้าเดือนใหม่แล้วครับเดือนเก่าในที่ไม่ดีเราก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับ
ฝาดเคราะห์สิ่งไม่ดีให้หนีหายหนีจากนะครับให้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เจริญเจริญรุ่งเรืองครับ โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ